สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโอ้เมื่อคืนนี้ ก็ แทบจะนอน เรียกว่าอะไรนะ นอนไม่ประติดประต่อ ไม่ได้ตามเรื่องนักเตะหรอกเพราะว่า ตั้งแต่ได้ Viktor โยเคเรสมาก็รู้สึกว่าสบายๆขึ้นนะครับ แต่ยังตามอยู่อีกหนึ่งคนนะเพียงแต่ว่า ตามเรื่องสถานการณ์ <laughs> ชายแดน นะเป็นห่วง พี่น้องฐานทหารนะครับที่ ก็ต้องเรียงตามตรง ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากัน ไม่รู้จักกัน นะไม่รู้จักชื่อด้วย แต่ว่าทำหน้าที่แทนพวกเราจริงๆนะครับในการปกป้องอธิปไตยก็ ขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทหารทหารอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันคงไม่ว่ากันละกันนะครับผมขอให้ปลอดภัยทุกท่านอ่ะนะก็ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันถึงบทสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้ทั้งตั้งแต่จบนะตั้งแต่จบแมตช์เราชนะนิวคาสเซิลนะครับรวมถึงก่อนที่จะเดินทาง ตอนแรกก็นึกว่าจะเดินทางตั้งแต่จะเดินทางไปฮ่องกงตั้งแต่เมื่อคืนนะเพียงแต่ว่า กลายเป็นว่าอยู่ที่สิงคโปร์อีกหนึ่งวันและเดี๋ยววันนี้ นะก็คือวันอังคารเนี่ยเดี๋ยวจะบิน นะครับบินไปฮ่องกงแป๊บเดียวแหละนะก็ไปถึงฮ่องกงแล้วคงมีเวลาซ้อมหนึ่ง สองแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด ซ้อมยี่สิบเก้า สามสิบนะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดก็จะลงแข่งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะที่ฮ่องกง ก็เดี๋ยว ค่อยตามเรื่องการถ่ายทอดกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั้นคิดว่าหลายท่านคงจะ ติดโปรแกรมโมโนโมโนอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะทั้ง เอ ไอ เอส อะไรต่างๆก็ น่าจะ อ่าเรียบร้อยกันหมดแล้วนะเพียงแต่ว่า รอการเดินทางกันละกันนะครับหลายคนก็ตามลุ้นนะบอกว่าแม่ พี่อยากให้ Viktor โยเคเรสลงในแมตช์เจอสเปอร์เลยนะครับก็ต้อง ถามผมผมก็อยากให้ลงแหละเพียงแต่ว่าพี่ต้าต้องปรึกษาทีมแพทย์ก่อน นะครับต้องให้นักเตะ มีความฟิตพอสมควรเลยทีเดียวนะอาจจะเดินเราอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเขาจะต้องลงสนามนะครับเอาให้เดินโชว์ตัวก่อน <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตั้งแต่ลงแข่งขันชิง เอฟ เอ Cup อ่ะ กับเบจิก้าเนาะเออและที่ชนะไปอ่ะ เดือนกว่าแล้ว เกือบสองเดือนแล้วที่ Viktor โยเคเรสไม่ได้มีแมตช์เลยนะ โอเคอาจจะซ้อมตามโปรแกรมนะตามที่อาร์เซนอลที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังซ้อมตามโปรแกรมว่าเออซ้อมยังไงเข้าคอร์สส่วนตัวยังไงก็อาจจะมีการซ้อมแบบนั้นบ้างแต่ว่า เรื่องของแมตช์ฟิตเนี่ยยังไม่มีแน่ๆเพราะฉะนั้นจะต้องให้ทีมแพทย์ประเมินนะครับทีมแพทย์ประเมินว่าจะสามารถลงได้ไหมนะนะพี่ตาก็บอกมาเมื่อวานนี้ก็ต้อง ตามลุ้นกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับมีเรื่องของเอลเซ่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเอลเซ่ค่อยค่อย ค่อยว่ากันอีกทีว่าทำไมเราถึงควรจะต้องไปเอาเอเซ่มาแล้วก็มีข่าวว่า แหม เอาเป็นว่าตอนนี้มีข่าวแพรมๆมาว่าเรื่องเรากับเอเซ่เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะมีการเรื่องการคุยถึงเรื่องค่าตัวแล้วนะอาจจะจบที่ประมาณหกสิบแปดล้านปอนด์หรือเปล่าทางคริสตัลพาเลซตั้งไว้ประมาณหกสิบแปดล้านปอนด์ นะครับขนาดมีข่าวแพร่มออกมาเลยว่าว่า พาเลซก่อของก้อนแรกก่อนเลยสามสิบ ที่เหลืออีกหกสิบแปดเนี่ย จะสองปีจะสามปีก็ว่ากันแต่ขอก้อนแรกก่อนเลยสามสิบอ่านี่ขนาดข่าวแว่วแว่วไปขนาดนี้เลยนะก็เดี๋ยวลองตามดูนะครับว่าพี่แอนเดเบต้าจะขนาดไหนแต่ว่า ถ้าพี่แอนเดเบต้า ชี้ไปที่ใครจิ้มไปที่ใครเสร็จทุกราย <laughs> เสร็จทุกรายอ่าเห็นได้ชัดเลยจากสถิติหกตัวหกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย นะอาจจะยังไม่นับซูบิเบนดี้ก็ได้เพราะซูบิเบนดี้เนี่ยเขาตั้งแต่ข้ามปีมาแล้วอีกห้าคนที่เหลือเนี่ย พี่แอนเดเบต้าจัดการมาให้พี่ต้าเรียบร้อยหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยวค่อยตอนท้ายเข้ามาคุยแล้วกันว่าทำไมถึงเราควรจะต้องมีเอเซ่ขึ้นมาเพื่อให้ทีมกลายเป็นทีมที่สมดุลแล้วก็เป็น deep squad ที่ดีที่สุดซึ่งเราก็เห็นได้ชัดนะจากแมตช์นิวคาสเซิลเห็นไหม ในการที่เราเปลี่ยนยกชุดยกชุดนะแล้วแต่ละชุดนะก็จะมีอ่ารุ่นพี่ๆคอยเข้าไปช่วยสนับสนุนด้วยนะครับมาฟังคริสเตียนนอร์การ์ด คริสเตียนนอร์การ์ดหลังจากที่จบแมตช์กับนิวคาสเซิลครับก็ได้พูดคุยกันเป็นบทสัมภาษณ์แรกๆนะเพราะว่าตั้งแต่คริสเตียนนอร์การ์ดมาเนี่ยก็มีการพูดคุยกันที่สโมสรหลังจากที่เซ็นสัญญานะครับแต่เมื่อวานนี้วันก่อนนี้แล้วก็ในการที่ลงเล่นที่สิงคโปร์แมตช์แรกที่เจอกับเอซีมิลานนะคริสเตียนนอร์การ์ดก็ลงต้นครึ่งแรกเลยลงตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็ในครึ่งหลังก็ ในแมตช์ที่เจอกับ นิวคาสเซิลก็เปลี่ยนลงมาข้างหลังแล้วก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีหลายคนชื่นชมนะครับชื่นชอบว่าเฮ้ยเข้ามาปรับจังหวะ นะเข้ามาโฮเกมเข้ามาช่วยแบบในพื้นที่แดนกลางได้ไม่แพ้พี่จอจินโญ่แล้วก็ไม่แพ้พี่บึกโทมัสซาเตะแต่ว่าอาจจะยังไม่เทียบเท่านะเพราะว่าเราต้องดูกันยาวๆนิดนึงแต่ว่าสองแมตช์ที่ผ่านมา ก็เป็นแมตช์กับเอซีมิลานแล้วโดยเฉพาะแมตช์กับนิวคาสเซิลก็ถือว่าแมตช์ที่ค่อนข้างหนักนะครับคริสเตียนนอร์การ์ดให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสาว <laughs> ผู้สื่อข่าวสาวนะ ผู้สื่อข่าวถามว่า คุณลงเล่นแมตช์เนี้ยแล้วก็เล่นที่สิงคโปร์มาสองเกมละ รู้สึกปรับตัวกับทีมได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นอย่างไรบ้างคริสเตียนนอร์การ์ดบอกว่าจริงๆนะผมปรับตัวได้ดีนะ นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่แน่นอนก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมที่ทำให้ผมได้สามารถปรับตัวปรับสภาพได้ขนาดนี้นะครับ การได้ลงสนามนะได้ลงสนามในเกมต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่างกันจากสนามซ้อมนะครับแน่นอนมันเป็นเพียงความยอดเยี่ยม ที่ได้สวมเสื้อตัวนี้แต่ว่ามันเป็นแค่สองแมตช์ผมคิดว่าเรามีเกมผมคิดว่าผมมีเกมที่ดีสองแมตช์นะอ่าแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คงจะต้องเปลี่ยนต้องปรับนะเขายังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีนะแต่ในสายตาทุกคนก็บอกเฮ้ยโอเคแล้วแต่ตัวนักเตะก็บอกเลยบอกว่า มีอะไรที่ต้องปรับอีกนะแล้วก็ ไม่เป็นไรมันเป็นช่วงของ pre-season ผมยังพอมีเวลานะครับนักเตะเขาก็ยังไม่พอใจนะเขาคิดว่าคงจะต้องดีกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเขาขอปรับอะไรอีกนิดนึงเปิดไหมเปล่า <laughs> ก็เปิด <laughs> นะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่า อ่า รู้สึกว่าคุณจะชื่นชอบในเสื้อตัวนี้นะแล้วก็ยินดีที่คุณที่จะสวมเสื้อมันนะเขาบอกว่าน้องกาบอกขอบคุณผู้สื่อข่าวก็แซวแบบใส่เสื้อใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูดีดูดีมีพลังอะไรประมาณนี้นะครับอ่า ผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ใน pre-season นี้คุณเจออะไรกับตัวเองบ้างละเขาบอกว่าอ่า มันมีเรื่องของความกดดันเข้ามานิดหนึ่งนะครับ ความกดดันเนื่องจากความคาดหวัง ความคาดหวังคือการคาดหวังจากตัวเองที่ว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับบอกว่ามันมีความกดดันเข้ามานะผมจะต้องนำมาปรับมาใช้นะครับแต่ผมได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมเยอะมากนะครับผู้เล่นทั้งหลายดีมากๆมันง่ายต่อการปรับตัวแล้วก็ผมคิดว่าผมกำลังสนุกกับการได้ร่วมทีมนี้นะ การลงซ้อมหลายๆครั้งนะครับลงซ้อมตั้งแต่นู่นนี่นั่นนะนะเออก็ทำตั้งแต่สเปนเนาะคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยตั้งแต่ไปที่มาลังกาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดตัวก็ลังเอียงเลยไม่ได้เห็นภาพแต่ว่ามีการซ้อมแล้วนะครับเขาคิดผมคิดว่าเขาก็ได้ซ้อมกับทีมมาเกือบสอง week นะ ใช่ไหมจากมาลังกามาสิงคโปร์เนี่ยสอง week นิดๆกว่าด้วยอ่าผมคิดว่าเขาน่าจะปรับสภาพอะไรกันได้แล้วแหละนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเองกำลังสนุกกับมันนะครับ อ่าผู้สื่อข่าวถามว่าก่อนที่จะจบวันนี้ก็อยากให้ อ่า คุณคิดว่าที่เนี่ย ในการแข่งขันที่สิงคโปร์ที่เนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงเขาบอกว่า ก็ดีนะมันไม่ใช่แค่ในสนามเท่านั้นครับแต่มัน เป็นบรรยากาศที่เราก็รับรู้ได้ตั้งแต่ทั้งในโรงแรมทั้งนอกโรงแรมรวมถึงบรรยากาศก่อนเกมและหลังเกมนะครับ เราได้รับอนุญาตให้ออกไปเจอแฟนๆได้ นะครับแล้วเราก็ได้พบปะผู้คนเราก็ได้คุยกับแฟนๆอย่างมีความสุขแล้วก็แฟนๆก็สุภาพกับเราเหลือเกินนะครับเราจะเห็นได้ชัดนะว่าเราจะมีกลุ่มนักเตะออกไปเดินช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นจับกลุ่มกันไปนะไปช้อปปิ้งมั่งไปเล่นสวนสนุกบ้างอะไรครับแต่ก็ในก็อยู่ในการควบคุมของบอดี้การ์ดนะเพียงแต่ว่าแฟนๆที่สิงคโปร์ก็ค่อนข้างที่จะ friendly แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะให้เกียรตินักเตะ ไม่ได้โฉงฉางไม่เข้าไปชาร์จไม่ได้อะไรนั่นนะก็มีการขออนุญาตคือนิสัยของชาวเอเชียแหละนะก็เป็นแบบเนี้ยนะ อาจจะมีเขินอายนิดๆต้องขออนุญาตต้องอะไรซึ่งเขาติดกับประทับใจก็บอกว่าเขาสุภาพกว่าเรามากเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราจะได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะนี่คริสเตียนนอร์การ์ดก็พูดถึง การปรับตัวเน้นเรื่องการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมการปรับเทคนิคนะสิ่งที่ช่วยเขาได้มากก็คือการได้ซ้อมกับทีมเร็วขึ้นนี่คือสิ่งที่พี่มิเกลเดต้าได้พูดตลอดครับว่า เขาอยากได้นักเตะใหม่ เพื่อที่จะได้มาเอามาคลุกถ้าเป็นส่วนผสมอ่ะถ้าเป็นการทำอาหารน่ะ นะเอามาคลุกเคล้าเอามาหมักก่อนไหม <laughs> นะเหมือนกับเราจะทำอะไรนะเอามาหมักก่อนสักครึ่งชั่วโมงแรปไว้แช่ในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงก่อนจะออกเอามาทำปรุงอาหารนะไม่ใช่ได้วัตถุดิบบางกูสับตับตับตับแล้วลงยงลงกระทะเลยมันก็ไม่ใช่นะครับคือสิ่งที่มิเกลเดต้าได้ขีดเส้นใต้พี่แอนเดเบต้าไงว่าขอเหอะยังไงก็ได้ขอให้เอามาในช่วง pre-season นี่แหละนะจะ มาเต็มซีซั่นมาเต็ม pre-season หรือจะมาเป็นช่วงท้ายๆก็ขอให้มาก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเขาขออย่างนี้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ เราได้รับจากพี่เสือนอกาศครับมาถึงพี่เสือเป็นวายเป็นวายเมื่อวานก่อนนี่ก็ได้กอดกับเพื่อนเก่านะในไลน์ของ Viktor โยเคเรสครับสมัยที่เคยอยู่ด้วยกันนะนะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวถามถึงสองแมตช์เนี้ยว่าเป็นยังไงบ้างคล้ายๆกันนะครับอ่าเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวถามว่าคุณได้อะไรจากการอุ่นเครื่องเกมสองเกมเนี่ยพี่เสือเป็นไว้ลงทำหน้าที่เต็มๆเลยนะครับก็ในขณะที่ยูเรนทิมเบอร์ยังหมอยังให้พักอยู่ นะครับพี่เสือเป็นไว้ก็ได้มีโอกาสได้โชว์แล้วก็ได้ connect กับทาง บูกโยซาก้าบ่อยครั้งขึ้นนะครับหลังจากที่หายไปนานนึกออกใช่ไหมอ่าก็ได้กลับมาเติมเต็มแล้วก็มีโอกาสแลบขึ้นไปยิงประตูอะไรพวกนี้นะสำหรับพี่เสือเป็นไว้ก็ดูแล้วฟอร์มกำลังกลับมานะครับเขาบอกว่า คุณได้อะไรจากสองเกมนี้พี่เสือเป็นไว้บอกว่า เห็นแบงเห็นเพียงเล็กน้อยนะครับ เห็นเพียงเล็กน้อยว่า pre-season เนี่ย เรากำลังเริ่มต้นที่ดีนะแต่ก็เห็นหลายจุดบางอย่างที่ทั้งเราและตัวผมคงจะต้องนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะ พวกเราทำงานอย่างหนักจริงๆแม้จะเป็นช่วงการซ้อมเป็นการช่วงของ pre-season นะครับดังนั้น ก็มันก็เป็นความยอดเยี่ยมแหละในสิ่งที่มันกำลังเกิดอยู่ขณะนี้คือเขาชอบถึงบรรยากาศของการซ้อม บรรยากาศการเอาจริงเอาจังบรรยากาศของการที่ คือผมว่าก่อนการซ้อมเนี่ยเขาก็ต้องมีการ brief brief ถึงอะไร brief ถึงเป้าหมายเป้าหมายที่เฮ้ยปีนี้ พวกเราเป้าหมายมันควรจะเป็นยังไง นึกออกใช่ไหมตามทันเนาะ เป้าหมายเฮ้ยปีนี้มันมันต้องมันต้องแล้วอ่ะมันต้องโอเคแล้วอ่ะเพราะว่า เราเป็นเอ่อนางเอกมาสามปีแล้ว <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป้าหมายปีนี้มันก็ต้องเข้มข้นชัดเจนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ในช่วงของ pre-season เลยก่อนลงสนามก็ต้องมีการติวมีการบิวอัพกันเรื่องทางอารมณ์หลายๆอย่างนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าฤดูกาลที่ผ่านมาคุณบาดเจ็บมากเลยนะแล้วก็คุณกลับมาแล้วน่ะแล้วก็ฤดูกาลเนี้ย จะเป็นฤดูกาลเป็นยังไงสำหรับคุณคุณคิดว่าจะเป็นยังไงในการกลับมาฤดูกาลใหม่แล้วก็ฟอร์มของคุณตอนนี้เป็นยังไง พี่เสือเบนไวท์บอกว่านั่นน่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยผมพลาด ในการที่ได้รับบาดเจ็บพลาดในการที่ช่วยทีมพลาดในช่วงเวลาสำคัญ นะไม่มีใครบาดอยากบาดเจ็บหรอกนึกออกป่ะเพราะบาดเจ็บมาปั้งเนี่ยตัวเองก็พลาดในการลงสนามพลาดในการช่วยทีมเดี๋ยวก็ถูกอ่าคู่อ่าทีมที่เล่นตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแซงหน้าอะไรประมาณนี้คือนักเตะทุกคนอยากจะได้ลงสนามนะนะครับก็สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะต้องรักษาความฟิตไว้ให้ดีที่สุดปีที่ผ่านมาผมประสบปัญหาบางอย่างจริงๆครับแล้วผมทำงานอย่างหนักมากในช่วงฤดูร้อนที่พี่ต้าเคยสัมภาษณ์ไง เบนไวท์ก็บอกว่าเบนน่ะโอ้โหค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังมากในช่วงของการฟื้นตัวเองเอาจริงเอาจัง ในการที่จะเรียกความฟิตตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับคือไม่ได้ปล่อยเลยเฉยแฉะนะอ่าพี่อ่าพี่พี่ต้าเคยสัมภาษณ์ผมเคยพูดไปทีแล้วนะก็บอกเลยบอกว่าผมทำงานอย่างหนักจริงๆนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดังนั้นผมรู้สึกว่าผมจะต้องกำลังกลับไปอยู่ตำแหน่งที่ผมต้องควรจะอยู่ พร้อมชนกับยูเลนทิมเบอร์แหละวันนั้นในจังหวะที่ยูเลนทิมเบอร์พี่มนุษย์ไม้เราเรายังไม่หายนะครับมันก็เป็นโอกาสของพี่เสือเป็นไว้ซึ่งผมก็คิดว่า ความสามารถทุกสิ่งอย่างไม่แตกต่างนะเพราะระบบแท็กติกต่างๆมันมาจากโค้ชคนเดียวกันไงเพียงแต่ว่าความสามารถนักเตะอาจจะมีอะไรที่ที่เหนือเหนือกว่าแท็กติกออกมาเนี่ย ก็ต้องเอาความเด่นของตัวเองออกมาอย่างมนุษย์ไม้ยูเลนทิมเบอร์เรื่องของการที่ขึ้นไปจังหวะจบสกอร์นะความดุดันอะไรประมาณนี้พี่เสือเป็นไว้ก็มีความนิ่งความแน่นอนนะแล้วก็การเก๋าเกมลูก corner อะไรก็จะเข้าไปมีส่วนมากขึ้นนะในการเข้าไปป่วนซ้ายป่วนขวาเห็นไหมพอพี่เสือเป็นไว้ไม่อยู่ช่วงอาการที่เราไปป่วนผู้รักษาประตูประตูมันหายไปเลย <laughs> ไอ้ว่าแท็กติกต่างๆอ่ะนะครับอ่ะโอเคผู้สื่อข่าวนะว่าคุณอยู่ที่สิงคโปร์ สี่ห้า วันแล้ว คุณชอบอะไรที่นี่บ้างนะผู้สื่อข่าวเป็นไว้ก็บอกว่าเฮ้ยมันเหลือเชื่อมากๆมาการได้ซ้อมทุกวันกับผู้เล่นของเราหลายๆคนเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศมันไม่ได้เครียดอย่างที่เขากลัว นะบรรยากาศไม่ได้เครียดอย่างที่เขากลัวเลยนะครับ เรามีแต่ความสนุกเออก็ดีนะในการทำงานแล้วมันสลัดเรื่องความเครียดออกเอาเรื่องความสนุกสนานเรามาเล่นหัวละแล้วก็จริงจังนะอ่าก็จริงจังเนี่ยก็ผมว่าก็น่าจะดีนะครับอ่าเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณว่าเขาบอกแน่นอน เรามีเกมที่เล่นมากมายครับบอสเนี่ยให้เราทำในบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่เรากินข้าวแล้ว ทุกคนสนุกสนานกันมากเพราะนั้นก็จะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้แหละแล้วสิ่งพวกนี้เขาไม่เปิดเผยหรอกเป็นเคล็ดลับ เป็นกิมมิคเป็น ช่วงเวลาพิเศษที่โค้ชแต่ละคนจะต้องมีและจะต้องทำไม่ใช่เฮ้ยกินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บแยกย้ายกันไปนอนอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เน้นเรื่องของความสามัคคีเน้นเรื่องของความรักกับเพื่อนเน้นกับความรักขององค์กรน่ะถ้าใครเคยทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะพอจับได้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะอ่า เขาบอกว่า มี keyword สำคัญที่พี่เกลอาร์เตต้าเนี่ยจะใช้อยู่สำคัญมากๆเลยในปีนี้เขาบอกเลยบอกว่า ไม่มีความลับอะไรหรอกนะแต่ผมคิดว่าปีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องพัฒนามีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องเพิ่มเติม เราเพียงต้องการยกระดับทีมให้ดีกว่าปีที่แล้ว นะครับ ต้องทำให้ดีกว่าปีที่แล้วนี่ก็คือผมว่าก็เป็น wording แหละเป็น wording ที่พี่ต้าบอกเฮ้ยปีนี้มันต้องดีกว่าปีที่แล้ว ก็คืออะไร ปีนี้ต้องดีกว่าปีแล้วก็คืออะไร มันก็มีความหมายอยู่ในตัวอยู่แล้วปีที่แล้วเราไปรองแชมป์ถ้าปีนี้มันจะดีกว่าปีแล้วมันก็คือ ถูกไหมอ่าเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดกันอ่ะก็เข้าใจกันนะครับอ่ะ ถามถึงวิกเตอร์เยโคเลส เขาบอกว่าการเสริมทัพคนใหม่เนี่ย คุณได้คุยกับเขาแล้วใช่ไหมแล้วก็คุณบอกที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง <laughs> แอบมีความสัมพันธ์กันมานานแล้ว พี่เสือบอกว่าใช่ผมได้เจอเขาแล้วเมื่อตะกี้ นะเมื่อตะกี้นี้ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับเรารู้จักมาพักหนึ่งแล้ว ผมที่มีความสุขมากๆกับเขาแล้วก็ ครอบครัวเขากับครอบครัวเราสนิทกันนะนะครับอ่ะเห็นไหมนักเตะก็ถึงแม้ว่าต่างคนต่างจะไปคนละทีมนะแต่บรรดาแม่บงแม่บ้านอาจจะคลิกกันนะคุยกันไลน์ให้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ถูกป่ะอ่าอ่าทางทางครอบครัวของพี่เสือเป็นไว้ก็อาจจะมีการ ไลน์มาหาพี่เสืออ่าของวิกตอร์อาจจะไลน์มาหาพี่เสือเฮ้ยบรรยากาศที่อาร์เซนอลเป็นยังไงประมาณนี้ก็ได้คุยกันนะครับก็ ก็น่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีนะเขามีความสัมพันธ์กันมาก่อนครับมาถึงกัปตันมาร์ตินโอ๊ต มาร์ตินโอ๊ตฟอร์มเร่งมา ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าใครได้เห็นผมว่าจังหวะที่เขามีโอกาสส่องหน้าประตูจะมากขึ้นเห็นไหม ช่วงท้ายๆฤดูกาลมีการยิงอย่างนั้นมากขึ้นครับแต่ช่วงที่พอหายเจ็บกลับมาเขามีอาการแหยงซึ่งเราเข้าใจได้ ว่าจะง้างเท้าพอเห็นแข้งคู่ต่อสู้มันแหยงนะเพราะว่ามันมีเพราะว่าพี่โอ๊ตเจ็บมาจากจังหวะแบบนี้หลายครั้งนะครับแล้วก็ การยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของเราเนี่ยมาช่วงท้ายๆฤดูกาลนะช่วงก่อนนั้นนะไม่มีเลยมีพี่หมึกโทมัสปาเตที่ยิงไป สองสาม ลูกเท่านั้นนะ ใช่ป่ะเออนอกนั้นแทบจะไม่มีเลยก็จะมีลูกยิงไกลของอีธานวานารีที่ยิงใส่แมนซิตี้ ใช่ไหมไม่กี่ลูกเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้เห็นในสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยคือกัปตันโอ๊ตพยายามยิงไกลหลายครั้งนะ โอเคได้ยิงไกลแล้วก็ประตูติดเซฟปัดมานู่นนี่นั่นเออไม่เป็นไรขอให้เรา มีอาวุธให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ไปจ่อยิงในเขตโทษอย่างเดียว ใช่ไหมจังหวะที่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะต้องฉีกซ้ายฉีกขวายิงแม่งเลยเออประตูอาจจะแบบไม่ได้ตั้งตัวอาจจะแฉลบกองหลังอาจจะแฉลบเพื่อนเราเข้าประตูมันก็มีเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ขอให้ได้จบอ่ะ นะก็สิ่งนี้ก็คือได้เห็นมากยิ่งขึ้นครับ กัปตันมาร์ตินไดการ์ดครับทำประตูในช่วงท้ายเกมถึงแม้จะเป็นจุดโทษแต่ก็เป็นชัยชนะนะเป็นชัยชนะสองนัดติดต่อกันที่เราชนะทั้งเอซีมิลานแล้วก็ชนะนิวคาสเซิล อ่า ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเกมกับนิวคาสเซิลนะครับเพราะเขาบอกว่าแหมก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะเพราะว่านิวคาสเซิลก็เป็นทีมในระดับเดียวกับเราเห็นไหมให้เกียรติคู่ต่อสู้ เราต้องตามจากเขานะครับหลังจากที่เราเสียประตูเร็วนะ แต่ว่าพอหลังจากที่เราพลิกขึ้นนำได้แล้วเนี่ย ก็ต้องชื่นชมเพื่อนๆที่ช่วยกันนะครับ เราพยายามที่ไม่ได้มองว่าเป็นเกม pre-season ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญแมตช์หนึ่งในการที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับมันคือเกมยากนะแล้วก็ทางด้านสภาพร่างกายพวกเราต้องพร้อมจริงๆในการที่จะเล่นแบบนี้แล้วก็ความร้อนก็เป็นอุปสรรค อากาศที่สิงคโปร์ก็เหมือนกับบ้านเราอะนะร้อนนะเห็นมี ช่วงของ cooling break ไม่ใช่เขาเรียก water break ใช่ไหมใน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 ศัพท์เขาใช้คำว่า water break ช่วงเบรกกินน้ำเนี่ยหลายรอบเหมือนกันนะครับแล้วก็อากาศที่ร้อนกับการเจอที่ทีมที่แข็งแกร่งทีมที่มีความแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายมันก็เป็นความท้าทายแต่เราทำได้ดีนะเราทำได้ดีแล้วก็คว้าชัยตอนนี้ เรามาที่นี่สองนัดแล้วเราชนะสองนัดติดก็ถือว่าเป็นความสุขนะครับ ในครึ่งแรกเราเล่นได้ดีในหลายจังหวะนะแล้วก็ แต่ก็เกิดจากความผิดพลาดนะแต่หลังจากนั้นพวกเราไม่ตื่นกลัวนะพวกเราสามารถที่จะ control บอลได้ควบคุมสถานการณ์มาได้จนเรา สามารถที่จะตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำขึ้นนำได้จากความผิดพลาดของพวกเขาเองนะครึ่งหลังเราเกมมันก็เปิดขึ้นนะแต่เราจัดการได้มีบางช่วงที่เราควรจะนำ สามหนึ่ง เราบอกมีหลายช่วงมีบางช่วงเลยที่เราควรจะนำ สามหนึ่ง นะแต่ว่าก็ไม่ได้แล้วก็ถูกยิงตีเสมอนะครับแล้วก็การที่เรามีไอ้เจ้าน้องแม็กลงมาก็พูดถึงเจ้าน้องแม็กแม็กดาวแมนโอ้ตอนนี้เป็นดาวรุ่งเป็นแบบคนที่จับตามองดูนะครับเขาบอกเลยบอกว่าการที่แม็กลงมาเนี่ยสร้างความแตกต่างได้หลายๆอย่างเลย มีหลายสิ่งที่ดีๆที่เราได้จากเขา แม็กดาวแมนเป็นเด็กคนหนึ่งที่ลงมาอายุสิบห้าแล้วก็ลงมาคือไม่กลัว คือเขาลงมาในขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็ยังมีแบบตัวเก่าๆอยู่แต่ว่าน้องมันกล้าเล่นกล้าลากเห็นไหมได้จังหวะพิกาตัดจากขวาเข้าซ้ายโอ้โห จนโจลิงต้งลิงตันเนี่ยเอาไม่อยู่เลยนะครับ กัปตันโอ๊ตบอกว่าฟอร์มของแม็กดาวแมนเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในไฮไลท์นะจากเกมที่เป็นผู้เล่นที่เราเซ็นเข้ามาครับ ทั้งมาตินซูทั้งเคปป้านะแล้วก็ทั้งในรายของคริสเตียนนอร์การ์ดครับเขาบอกเลยบอกว่าพวกเขาเหล่านี้เข้ามาช่วยยกระดับทีมเราได้อย่างดีเลยเป็นการให้เกียรติ นะเป็นการให้เกียรติแล้วก็ผู้เล่นจากยุทธชุดเยาวชนของเราทำผลงานได้ดีมากๆซึ่งคุณจะได้เห็นในช่วงเวลาต่อไปนะครับเขาบอกว่าโอเดนการ์ดนะเชื่อว่ากลุ่มนักเตะกำลังทำได้ดีมากๆในช่วงของ pre-season นะทั้งในเรื่องของการปรับแท็กติกปรับเรื่องความเข้าใจนะครับเรากำลังดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอย่างที่คุณบอกนะครับผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ยได้เพิ่มเติมสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่มี ที่เราไม่เคยเห็นนะแล้วก็แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับทีมนะครับมันกำลังดูดีมากๆแล้วเรายังมีเวลามีเวลาที่เราจะเตรียมพร้อม และมันจะต้องดีกว่านี้นะผมคิดว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ดีและเราจะต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับกัปตันบอกว่า ชื่นชมบรรยากาศในการที่มาสิงคโปร์นะมันดีมากๆผมรู้สึกประหลาดใจกับการที่พวกแฟนบอลชาวสิงคโปร์สนับสนุนเรา เขาไม่คิดว่าทีมเราจะเป็นที่รักของบรรดาแฟนบอลที่นี่นะครับมันห่างไกลจากลอนดอน คือเขาเห็นบรรยากาศที่ลอนดอนนะแต่พอมาถึงเอเชียเนี่ย เออไปอเมริกาก็แบบอีกแบบนึงนะไปอเมริกาก็เป็นแบบ อืมนะแต่มาเอเชียเนี่ยเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆรู้สึกถึงความรักถึงการสนับสนุนที่นี่ครับก็แสดงว่าสโมสรเราก็ถือว่าเป็นสโมสรใหญ่ทีมหนึ่งและกันมันพิเศษมากกับการเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่นะครับแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะ มาถึงวิลเลียมซาลิบา วิลเลียมซาลิบายอมรับเลยนะครับว่าโอ้โหในการที่เจอกับเยอเคเลส มันเป็นความรู้สึกกดดัน นะครับโดยเฉพาะการที่เจอกันกับสปอร์ติ้งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว วิลเลียมซาลิบายอมรับแล้วก็กดดันเพราะว่าเขารู้ว่าเยอเคเลสเป็นผู้เล่นที่เก่ง นะครับวิลเลียมซาลิบาครับแล้วก็เคยเจอกับพวกเขาในนัดที่เราบุกไปชนะลิสบอนห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแม้ว่าใน แมตช์นั้นน่ะทาง ตัวเยอเคเลสจะไม่สามารถทำประตูได้นะเพียงแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าการที่ Viktor โยเคเลสครับมีห้าสิบสี่ประตูจากห้าสิบสองเกมในเกมที่ผ่านมามันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมการันตีอยู่แล้ว นะแล้วก็ ตัวซาลิบาบอกเลยบอกว่า ผมอะรู้สึกมีความสุขมากๆที่เขาได้มาอยู่ร่วมกับทีมเดียวกันนะครับพวกเรารู้ว่าเขามีดีแค่ไหน รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนมันเป็นความน่ากลัวครับในการดวลกับเขาอ่านะกองวิลเลียมซาลิบาบอกเลยบอกว่าชัยชนะที่มีต่อนิวคาสเซิล สามสอง แน่นอนผมมีความสุขมากและผมแน่ใจว่า ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่จะช่วยให้เรามีเกมที่ดีกว่านี้นะครับถูกถามถึงว่าการที่ดวลกับวิกตอร์ โยเคเรสน่ะคุณเป็นยังไงเขาบอกว่าผมต้องมีสมาธิให้มากเลย ผมต้องมีสมาธิให้มากผมถูกกำชับจากมิเกลเดต้าว่าคุณจะต้องมีสมาธิกับวิกตอร์ โยเคเรสตลอด เก้าสิบ นาที <laughs> พี่ต้ากำชับเลยนะ ไปไหนไปด้วยดูแลนะเหมือนกันที่เราเห็นน่ะนะวิกตอร์เนี่ยไปไหนแทบขยับไม่ได้มีโอกาสสับไกลไม่กี่ครั้งนะ จนชนชนเสาชนคานประมาณเนี้ยนะครับเขาบอกเลยบอกว่า เราโชคดีที่เขามาอยู่กับเรานะครับแล้วก็คอยดูแล้วกันว่ากองหลังของหลายทีมบรรดาพรีเมียร์ลีกจะต้องเจออะไรทีเด็ดจากวิกเตอร์โยเคเรสอย่างแน่นอน <laughs> เออคือคือคนเคยเจอกันมาเขารู้แนวรู้เหลี่ยมกันน่ะ แล้วเขาก็รู้เลยว่าเพื่อนใหม่เขาคนนี้โคตรอันตรายเลยบอกฝากถึงไปดังกองหลังของคู่แข่งด้วยบอกเจอแน่นะ อายุยี่สิบเจ็ดไม่ได้มีปัญหาเขาเลยครับการเล่นของเขาเนี่ยยังคงเหมือนกับวัยรุ่น นะยังคงมีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งนะแล้วก็ ผมว่าเราโชคดีนะครับพวกเราจะสนับสนุนเขาเต็มที่นะก็ยังเหลืออีกสามเกมก่อนที่จะ เริ่มต้นพรีเมียร์ลีกก็คือการที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็จะไปเตะที่เอมิเรตส์อีกสองแมตช์ใช่ไหมก็เขาหวังว่าโยเคเรสน่าจะได้ลงเพื่อจะได้ทำการยืดเส้นยืดสายนะครับก็ ก็คงประมาณนี้นะสำหรับบทสัมภาษณ์ของบรรดาผู้เล่นที่เป็นแกนหลักที่เขาได้มีความรู้สึกกับการที่ได้ทัวร์มีความรู้สึกกับนักเตะใหม่ที่ได้มานะครับนักเตะใหม่ก็สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่เข้ามาสู่ทีมใหม่ว่าเขากำลังปรับตัว คนเก่าก็รู้สึกดีที่คนใหม่ๆเข้ามานำอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ทีมซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทีมนะครับโดยเฉพาะ เราได้ครบเลยนะพี่น้อง เราได้ประตูครับ เราได้กองหลังเดมอสเกล่ากับสเปอร์ก็มีโอกาสได้ลุ้นนะเราได้ประตูก็คือเคป้าเราได้กองหลังคือมอสเกล่าครับเราได้มิดฟิลด์สองคน ก็คือมาร์ตินซูบินีกับคริสเตียนนอร์การ์ดนะเราได้ปีก เล่นขวาก็ได้ซ้ายก็ได้สำหรับมาดุยเก้ และเราได้ศูนย์หน้าฮามิดตีระเบิด ศูนย์หน้าตัวแป้วที่เราตัวแป้ว <laughs> ตัวเป้าเออที่เราโหยหามานานก็ยังไบรท์เลขสิบสี่ครับวิกเตอร์เยลคเลสครับ เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งที่ มีข่าวว่าแม่ มันใกล้เคียงมากๆสำหรับในรายของเอเบเรชีเอเซ่นะครับทำไมเราถึงต้องดักได้เอเซ่มีหลายคนก็บอกว่า ตอนนี้ ทางซ้ายของเรา การมาของมาดูเก้เนี่ยเหมือนเหมือนก็ถ้าเผื่อมองตรงๆก็เหมือนก็เป็นการมา support ในรายของบูโยซาก้านะครับโอเคมาดูเก้ เล่นทางซ้ายได้แต่ทางซ้ายของเราตอนนี้ยังคงมีคำถามอยู่ และถ้าเผื่อการได้ของเอเซ่มามันจะทำให้ทางซ้ายของเราปึกขึ้น และเอเซ่ไม่ได้เล่นแค่ ซ้ายเขาสามารถลงมาเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางได้ด้วย ในขณะที่มาร์ตินเอกาดนะครับถ้าเผื่ออาจมีอาการเหนื่อยล้าเอเซ่สามารถลงมาเล่นได้นะครับและความคล่องตัวของเขาไหวพริบปฏิภาณที่เราได้เห็นนะการยิงที่คมนะครับการจ่ายบอลที่แบบแหม เขาบอกเลยบอกว่าถ้าการมาของเอเซ่ก็เท่ากับการมาที่เราได้นักเตะสองตำแหน่งในคนเดียวกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องตามดูกันละกันอายุยังน้อยแล้วก็แหมนะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับทาง อาร์เซนอลก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับอ่ะนะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับคงจะไม่มากไม่น้อยพอสำหรับพอเป็นเพื่อนระหว่างการเดินทางหลังจากที่ได้หยุดยาวกันมา สามวันก็วันนี้ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่กันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณาครับเป็นกำลังใจให้กับTeeHuayมาตลอดเลยนะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันและกันแบบนี้แหละครับนะรวมทั้งขอให้พี่น้องที่ส่งกำลังใจไปให้พี่ๆทหารที่อยู่ชายแดนด้วยนะหนักหน่วงจริงๆแล้วก็สูญเสียจริงๆสำหรับงวดนี้นะครับก็คงประมาณนี้นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็เดินทางอย่างมีความสุขแล้วก็ให้ปลอดภัยนะแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชารวมทั้งทั่วประเทศเลยนะครับขอให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ